พี่ๆเป็นเพื่อนยกครับ พบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะพี่ครับ วันนี้ผมเอาผ้ายันเสื้อยันหลวงพ่อกวยนะติดรางวัลที่หนึ่งมาแบ่งปันให้นะพี่ ผืนละพันพี่พร้อมใบประกาศให้เลยเนี่ย อันนี้นี่พี่ตัวที่หนึ่งนะครับผมต้นลาม่าครับส่งเอง นี่งานพี่โลกพี่นานแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแป๊บนึงนะเขาแกะดูก่อน เป็นอ๋อนี่เป็นเสื้อยัน เสื้อยันพ่อกวย เสื้อยันสวยมากพี่จานมือนะ ผมใบประกาศให้เลยพี่เสื้อยันเนี่ย เสื้อยัน เอาพันเดียว สวยไปดูผ้าดิ จานมือนะ เอาพันเดียวพี่ติดที่หนึ่ง ติดมาที่หนึ่งอ่ะประกวดพี่โลก 1,000 บาท อันนี้เสื้อยันนะพี่ อันนี้ นี่ก็ติดที่หนึ่งพี่คนละรายการนะ น่าใช้พี่น่าใช้ทั้ง นั้นเลย จานมือพี่ที่นี่จานมือ พ่อกวย อันนี้เป็นผ้ายันพี่ นี่ผ้ายัน พี่ดูดิ จานมือหลวงพ่อกวยครับ เอาพันเดียว พันเดียวพี่ตัวที่หนึ่งพร้อมแบบประกาศให้เลย อันนี้ผ้ายันนะ เดี๋ยววันที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นผ้ายันกันอันนี้ไว้กราบอ่ะพี่ผ้ากราบอ่ะ เอาไว้รับตังอะไรอย่างเงี้ยที่หลวงพ่อเอาไว้รับสังฆทานจากผู้หญิงอ่ะ เนี่ยเราเวลากราบพระ นี่ก็หลวงพ่อกวยพี่จานมือนะ นี่ครับ อันนี้ก็หนึ่งอันนี้ไม่ได้ติดรางวัลพี่นี่ไม่ได้ประกวด อันนี้เอา600พอ มีสองผืนน่ะติดรางวัลที่หนึ่ง พร้อมไปประกาศให้เลย นี่เนื้อว่านครับพี่หลวงปู่ทวด นี่ครับ2497โอ้โหสุดยอด อันนี้เอา900ครับพี่900แล้วผมมีนี่พี่ มีดพระลุงแต่ไม่มีปอกนะยาว12 นิ้วอ่ะ พี่ดูความเก่าใบมีดมีอักขระมีจานนะพี่นะ นี่ เป็นใบมีดเก่ามากพี่ เป็นของพ่อลุงนะ อาจารย์พ่อเดิมนะพี่ นี่ครับ พี่ดูดิความเก่าพี่ดูใบมีดดิ จานนะพี่นะ นี่ ครับพี่มีดขวานช้างของ พ่อลุง พี่ดูครับ นี่เอา900ถ้าเก็บปลายทางก็บวก100นะพี่มีดอ่ะ พี่ดูพี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มานะ ครับหลวงปู่ฤาษี600นี่ มีทองฝาบาท ตะกรุดหลวงพ่อโพพี่ อาจารย์หลวงพ่อเงิน จานเต็มเลย นี่ โคตรเก่าเลยพี่600เอา600พอ ตั้งใจจะขาย900นั่นน่ะ เอา600นี่หลวงพ่อทา600ตะกรุดพ่อทา นี่ด้ามกระดูกกำช้างมิตรพระเดิม นี่แก่เป็นพ่อแก่ นี่ สวย อันนี้700พี่ นี่700นี่ครับ ไม้แกะครับพี่ นี่ หลวงพ่อเดิมครับเป็นไม้มงคลนะพี่นะ นี่จานมือครับ ไม้พยุง ก็900มีภาพที่สวยเยอะนะพี่นะ ปากน้ำรุ่นแรกครับโอ้ยังสวยเลย600สีพึ่งพระทาบ600พี่ประหลักขิกหลวงพ่อเมฆ600นี่ พี่ตอนเย็นมีโปรโมชั่นนะ นี่ ปูดู600พี่ตอนเย็นมีโปรโมชั่นนะพี่นะ นี่ พอเดิมยกชุดเลยมีมีดด้วย700เนอนี่พี่นี่ตะกรุดใบลานพี่ยังเก่าเลย นี่ มีตะกรุดใบลานจานเห็นไหม ลงทองเก่าๆเนี่ย นี่ครับแล้วก็ เจ้าสวนหลวงปู่บุญหล่อโบราณเนี่ย ห้อยมาแบบนี้เลย ชุดนี้เอา600เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะแล้วก็หลวงปู่บุญพี่อันนี้ตะกรุดผงยา โหจานที่สวยเลย แล้วก็มีเจ้าสวนหลวงปู่บุญนี่ ค่อยมาแบบนี้เลย600เป็นไงพี่สวยๆทั้งนั้น ตอนเย็นนะตอนเย็นมีโปรโมชั่น นี่ครับพี่กะลาตาเดียวแกะโอ้โหยังเก่ายังสวยเลย นี่ จานเต็มเลยพี่600อันนี้งาแกะพี่ รูปเหมือนหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่โหเก่ากว่านี้เนี่ย สวยมาก 1,500นี่ ปิดตาหลวงพ่อเดิมตัวเบลเลอร์เลยครับองค์เบลเลอร์เลย นี่พ่อเดิมวัดหนองโพ มีตะกรุดมีจานนะ ไปดู ครบเลย สวยๆเลยนี่1,500โอ้โหสวย เสือเพ่น งาแกะ หลวงพ่อเดิม 1,500เสือเพ่นนี่ดิสุดยอดแล้วพี่ เสือเพ่นเนี่ย อันนี้อาจารย์เฮงไพวัน 1,500งาแกะ 1,500อินโดจีนสภาพใช้ เก่าปึก เขียวอมเหลือง อินโดจีน นี่เอา1,000เดียวพอ1,000เดียวพอ ตะกรุดพ่อทบชนแดน โอ้นี่ดูง่ายๆ นี่ พ่อทบพี่ นี่พ่อทบ เอา1,000เดียว พ่อทบ ของเก่ามาพี่เขาบี้มาแบบเนี้ยพี่ แต่ไม่หักไม่อะไรนะเดิมๆเลย สุดยอด มาเครื่องรางพี่ มี2 เม็ดอันนี้ลูกอมปิดตาแร่บางไผ่ อันนี้แร่เต็มเลยพี่เมื่อก่อนก็เคยได้มาทีหนึ่งไลฟ์ไปเม็ดละ1,000นะ จะมาเอา900นี่เส้นนี่พี่เส้นเต็มเลย นี่เส้นเต็มเลยพี่มี2 เม็ด นี่เม็ดที่1นะดูเม็ดที่2เหมือนกัน900ไปดู นี่มหาอุดหยุดกระสุนนะเนี่ย นี่เส้นเต็มเลยพี่ 900โหพี่เอ้ย ปากคลองพี่นี่หลวงปู่สุข สวยเลยรัศมีคมๆเลยนี่600เลยหลวงพ่อพรหม600เลยหลวงพ่อลี600พี่หลวงพ่อไป หลวงพ่อไป ยกชุดเลยหล่อสวยๆเก่าๆเลยเนี่ย600ปี15ครับพี่ ชินล่านี่บล็อกวงเดือนเลยนี่ครับเนื้อ1,100นะหลังแบบ ปี15น่าใช้เนื้อนวะ เขาเรียกกันแพงนะเนี่ยฮะ นี่ ไปดู เป็นปึกอย่างนี้เลย มาขุนพรมลงรักปิดทอง สมเด็จ สุดยอด ก้อนนี้600พี่นี่หลวงพ่ออี600นี่คุณแผนบ้านกลางนี่ครับ ดูเลยดูเลยนี่สวยๆเลยนี่ บ้านกลางบ้านกลาง600กุมาร นี่ หลวงพ่อกลวยรุ่นแรก600สุดยอดครับพี่ พระแม่ธรณีบีบมวยผมพี่เนื้อสำริดเงินโอ้โหโคตรเก่าเลย นี่ สำริดเงินนะพี่นะ600หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ นี่วงเดือนปักปืด600สมเด็จ ลงรักปิดทองนี่ฐานแซมอย่างสวยเลยพี่600และวัดระฆังพิมพ์ใหญ่โอ้โห ลงรักปิดทอง อย่างสวยเลยครับพี่600พี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่แอดไลน์มานะครับพี่ ยังไงโทรมานะครับ 094-757-0556 ครับแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย